สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านลูกค้าจากบริษัทไทยสปอร์ตเอนจิเนียริ่งครับมาพบ กันอีกแล้วครับกับคลิปแนะนำสินค้า วันนี้ผมอยากจะแนะนำตัว connector สาย connector หรือว่าหางปลานะครับที่ เราใช้กันอยู่ แต่วันนี้ Thaisupport เรามีจำหน่ายเป็นยี่ห้อ Nichifu นะครับ สินค้าจาก ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ Nichifu เป็น ลักษณะคือ Solid Terminal Connector นะครับผม Solid ก็คือเป็น connector ย้ำหางปลา นะครับ หรือจะ ปัดกรีก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น ในกล่องนี้เป็นหางปลากลมนะครับ เป็นสินค้าจากญี่ปุ่นนะครับ แบรนด์จากญี่ปุ่นแล้วคุณภาพก็คือส่วนมากเนี่ยลูกค้าก็จะเป็นกลุ่ม auto part ที่ใช้กันโดยทั่วไปเลยนะครับ ก็คือ หลายๆที่เพราะว่าหนึ่งคุณภาพแล้วก็ความ การนำไฟฟ้าแล้วก็การทนความร้อนของตัว connector นี่คือได้มาตรฐานนะครับ ตัวนี้จะทนความร้อนได้สูงสุด 400 องศานะครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นอย่างเช่น ความร้อนในสายแล้วมันเกิด ทำให้ บางทีเนี่ย การเกิดความร้อนที่สายหรือจุด connector เนี่ยหมายความว่ากระแสไหลเนี่ย กระแสไหลช้านะครับ กระแสไหลไม่ค่อยดีมันก็จะเกิดความร้อน แต่ถ้าเกิดโดยปกติเนี่ยมันทนได้ถึง 400 องศา นะครับ ถือว่าทนได้สูงมาก ราคาก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ คือมันเป็นสินค้าทางญี่ปุ่นแล้วความ เที่ยงตรงแล้วก็กลุ่มบริษัทลูกค้าที่ใช้คือ โดยปกติเนี่ยคือบริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นเลือกใช้นะครับ เลือกใช้แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดหรือไม่แค่ท่านใดที่ทำงานร่วมกับบริษัทญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ก็จะมีการสเปคว่าต้องใช้ยี่ห้อนี้ Nichifu นะครับ NTM Nichifu นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหางปลากลมนะครับ ที่ เดี๋ยวผมไป ก็มีทั้งหางปลาวายหางปลากลม แล้วก็ลักษณะ connector หรือว่าหางปลามีหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ตัวนี้เป็นหางปลากลมมีทั้งแบบสแตนเลสแล้วก็เป็นเหล็กชุบนะครับผม นะครับผม เป็นเหล็ก วันนี้ เราก็จะมีจัดส่งอยู่ประจำนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับของ Thaisupport เราก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Nichifu เรามีจัดส่ง กับทุกวันนะครับ เพราะว่า แน่นอนบ้านเราเป็นบริษัท ส่วนใหญ่ก็ประมาณบริษัทญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทำงานให้กับเกี่ยวกับ auto part ซะส่วนใหญ่ ในกลุ่มลูกค้าของบริษัทเรานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นหางปลาวายนะครับ ตัวนี้หางปลาวายนะครับ 1.25 ก็มีจัดส่งอยู่ประจำอย่างตัวนี้ก็บรรจุ1กล่องคือ100ตัวเช่นเดียวกันครับ1กล่อง100ตัว ถ้าเป็นตัวเล็กๆเนี่ยตัวเล็กๆเขาจะมีกล่องพลาสติกให้นะครับ ไม่หาย กล่องแม้แต่กล่องตัวนี้ก็แข็งแรงนะครับสามารถ ใช้งานเก็บสินค้าเก็บกล่องได้ง่ายได้สะดวกแล้วก็ได้แข็งแรงเวลาใช้งานไม่หมดเนี่ยสามารถจัดเก็บไว้ที่เดิมมันจะทำให้ ไม่สูญหายหรือไม่เสียหายได้นะครับแล้วก็ใน100ตัวเนี่ยใช้ได้ทั้งหมด100ตัวนะครับผมบางยี่ห้อเนี่ย อาจจะใช้ไม่ได้ถึง100ตัวนะครับ Nichifu ถ้าท่านลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับคือ ใน Line แอดนะครับ @thaisupport นะครับ นี่อย่างตัวนี้ตัวใหญ่มากนะฮะ ครับผม ครับ บางทีใช้ใน ไลน์ผลิตใช้ใน กระบวนการการผลิต process การผลิต มันจะทำให้มั่นใจในเรื่องของการไม่สะดุดของการทำงานเพราะว่าถ้าเกิดไฟหรือว่าระบบไฟการเดินของกระแสไฟที่ไม่ค่อยเรียบหรือเที่ยงตรงเนี่ยก็จะทำให้ระบบการทำงานหรือระบบ control ต่างๆอาจจะมีสะดุด พอสะดุดเสร็จ ลายผลิตนะครับ ก็สะดุดก็หยุดลงได้เช่นเดียวกันนะครับเกิดการลอดในสายหรืออะไรพวกนี้เกิดสัญญาณรบกวน ถ้ากระแสไฟไหลไม่ดีนะฮะสัญญาณรบกวน มันเราอาจจะมอง ข้ามไปในบางจุดบางอย่าง ผมคิดว่าทางผู้ผลิต ยี่ห้อNichifuขึ้นมาเนี่ยก็จะมองหรือเล็งเห็นแล้วว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเพียงจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างให้ระบบ ทำให้ระบบมี defect ได้ก็คือทำให้การผลิตในวันนั้นหรือการผลิตในไลน์นั้นเนี่ยหยุดชะงักได้นะครับหยุดเป็นชั่วโมงนี้ก็ ถือว่าเสียหายหลายล้านแล้วนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ เราเจอกันแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ